อยากเทรด Blitz ให้แม่นๆ ต้องดูสูตรนี้เลยครับ โอกาสชนะมีถึง เก้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในสูตร STO เป็นอย่างไรไปดูกัน เพื่อความเข้าใจนะฮะ ผมอธิบายผ่าน PowerPoint ก่อนนะครับ ข้างบนครับ แปดสิบ เนี่ยเป็น Overbought นะครับ แล้วก็ Oversold ข้างล่าง ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามฮะสองเส้นข้างในครับ สีฟ้าอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วสีแดงอยู่ข้างใต้ครับ เราจะทาย call นั่นเองนะครับ เมื่อแตะ Overbought ครับ แปลว่ามีโอกาสกลับตัวครับอ่ะถ้ากลับตัวแบบนี้ครับ เส้นสีแดงอยู่ข้างบน เส้นสีฟ้าอยู่ข้างใต้ครับ เราจะทาย put นั่นเองนะครับอ่ะในมุมกลับกันครับ ถ้าเกิดมันเป็นเส้น Oversold ครับ สีฟ้าอยู่ใต้ สีแดงอยู่บนครับ ทาย put นะครับ และถ้าเกิดมันกำลังหันหัวกลับครับ แล้วก็ขึ้นไปครับ สีฟ้าอยู่ข้างบน สีแดงอยู่ข้างใต้ ทาย call นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะว่าเทรดจริงเป็นอย่างไรอ่าเพื่อนๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ โบรก Exnova เรียบร้อยครับ วันนี้ผมตั้งค่ากราฟเป็น สิบ วินะครับ เงื่อนไขคือต้องสัญญา สิบ วิเหมือนกันด้วยนะครับ เท่าไหร่เท่ากันนะครับเพื่อนครับ ทั้งกราฟทั้งสัญญาครับ เห็นไหมฮะสองเส้นนี้ที่บอกไปครับ แปดสิบ กับ ยี่สิบ นะครับ นี่นะฮะ ถ้าสีฟ้าอยู่ข้างบนอย่างนี้ครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ หรือถ้าเป็นเทรนขาลงครับเพื่อนครับ นี่นะฮะ สีแดงอยู่ข้างบนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าฮะ ผมเปิดไว้ทั้งหมด ห้า ทรัพย์สินเลยนะครับ อ่ะมาดูครับว่าเป็นยังไงฮะ ต้องให้เส้น สอง เส้นนี้อยู่ในกรอบนะครับ อยู่นอกกรอบแบบนี้เนี่ยนั่งทับมือรอไปก่อนนะครับ แม่นะฮะ มันอยู่ข้างบนเลยครับเพื่อนครับ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ รอให้มันมุดกลับมาก่อนนะครับ เอาวันนี้ผมเอากำไรต่อไม้ที่ หนึ่งร้อย แล้วกันฮะจำได้นะฮะว่า หนึ่งร้อยหก ครับไม้หนึ่งครับ เดี๋ยวลองดูฮะ ให้มันกลับมาก่อนนะครับ ให้มันเข้ามาในกรอบนะครับเพื่อนครับ ถ้าอยู่นอกกรอบนี้รอไปก่อนนะฮะ อันนี้มีโอกาสครับ ลงไปเลยฮะ นี่นะฮะ มันเข้ามานิดเดียวผมก็ลงเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่าเป็นยังไงครับ รอดไหม ไม่ ไม่รอดครับ อ่ะครับ ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับเพื่อนครับ สองหนึ่งเจ็ด นะฮะ ไม้สองครับเพื่อนครับ อ่ะยังลงได้ฮะ เดี๋ยวรอนะครับ ลงไปเลยฮะ นี่นะครับ เราเริ่มเป็นแท่งทีละแท่งครับเพื่อนครับ ได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ อ่าเจ้าครับ เจ้าลงใหม่ครับเพื่อนครับ ลงใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมรอให้มันแหกก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันแนบอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวต้องรอฮะ รอแท่งต่อไปนะครับ ดูท่าทางจะเป็นเทรนขาขึ้นครับเพื่อนครับ อ่าลองดูครับ เทรนขาขึ้นนะฮะ ลองดูฮะว่าได้ไหม มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ครับใน win แรกของเราครับ เป็นไง เรียบร้อยนะฮะหนึ่ง win แล้วนะครับเพื่อนครับ อ่ะกลับไปไม้หนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็ต้องรอครับ รอให้มันเข้ามาในกรอบครับ อ่ารอก่อนนะฮะ เข้าไหมฮะ ถ้าไม่เข้านี่เราเปลี่ยนสินทรัพย์ได้นะครับเพื่อนครับ ไม่ต้องรอนะครับ ที่ผมเปิดไว้หลาย ๆ อันก็เพราะว่าอย่างเงี้ยแหละครับ อ่ะ เปลี่ยนเลยฮะ เป็น อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับ เป็นไงฮะ ไม่ได้ครับ เป็นไงฮะตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ได้นะฮะ เป็นไงฮะ อ่า นี้พอไหวครับเพื่อนครับ มันเข้ามาแล้วนะฮะ อ่า ลองดูครับ เป็นเทรนขาลงครับ ต้องให้สีแดงมันแหกครับ เดี๋ยวผมรอแท่งต่อไปนะครับ แท่งนี้นะ เตรียมตัว จัดไป รอดูครับ อ่า เป็นไงฮะ เข้าคมคม เข้าคมคม รอดไหมรอดไหมเรียบร้อยนะฮะสอง win แล้วนะครับครับตอนนี้มันจะเป็นขาลงอยู่นะฮะผมก็จะตามเลยครับครับเพราะว่ามันยังไม่ติดเส้นนะฮะสีแดงนะครับเป็นไงฮะได้เลยหรือเปล่าครับแม่เจ้านะครับ อ่ามันหลุดเส้นล่างแล้วครับครับรอไปก่อนครับ รอไปก่อนฮะที่มันช้าเนี่ยช้าตรงอินดี้มันบอกทางเรานี่แหละครับแต่ไม่เป็นไรครับเป็นครับคือถ้าช้าแต่ชัวร์นี่ก็โอเคถูกไหม รอไปก่อนนะครับ เข้าไหมฮะมันยังไม่เข้ากรอบนะ คือถ้าไม่เข้าเนี่ยผมเปลี่ยนสินทรัพย์ดีกว่านะฮะเข้าไหมฮะ เข้าไหมรอไปก่อนรอไปก่อน มันดูไม่เงยขึ้นเลยครับพี่ครับแม่นะฮะผมเปลี่ยนอันดีกว่าครับกลับไปที่ ยู เอส ดี บี อาร์ แอล ครับอ่าได้อยู่ครับเพื่อนครับหนึ่งร้อยหกครับอ่าลองดูครับจัดไปเลยฮะมันแหกพอดีครับแม่นะครับได้ไหมไม่ได้ได้ครับเพื่อนครับเราแท่งต่อไปครับตอนนี้เป็นเทขาลงนะครับเดี๋ยวผมลงไปเลยแล้วกันครับนี่ฮะไม่ต้องรอครับสีแดงอยู่ข้างบนครับน่าจะได้ครับเรียบร้อยไหมเป็นไง อ่าสาม win ละนะครับอ่า win ที่สี่ครับวันนี้เล่นสักห้า win แล้วกันนะครับ อ่ารอมันกลับมาก่อนครับเพื่อนครับ รอมันกลับมาก่อนตอนนี้มันทะลุข้างล่างนะครับ กลับไหม กลับไหมเหมือนจะกลับครับรอนิดนึงฮะ น่าจะเป็นสินทรัพย์นี้ต่อเลยหรือเปล่าฮะในไม้ที่เอ win ที่สี่ของเราฮะ พอลุ้นพอลุ้นพอลุ้นเตรียมตัวนะอย่าแท่งต่อไปผมจะจัดเลยนะครับถ้ามันทะลุนะฮะถ้ามันทะลุนะแม่มันไม่ทะลุว่ะ อ่าได้ไหมไม่ได้ครับพี่ครับ อ่ะพอดีพอดีพอดี ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่ครับแม่นะฮะมันขนานกันเลยอย่างนี้นะฮะผมว่าเราเปลี่ยนสินทรัพย์ใหม่ดีกว่านะครับ อ่าเนี้ยมันมันเป็น sideway เลยนะฮะอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่ามันมันยังไม่ได้ครับพี่ครับเปลี่ยนเลยดีกว่านะฮะ ไม่ได้ครับอันนี้ก็ไม่ได้ครับอันนี้เป็นไงไม่ได้ครับโอ้ยอันนี้พอลุ้นครับ จี บี พี ครับ จัดไปเลยแม่นะครับเพื่อนครับเราเข้าช้าไปนิดเดียวครับเสียเปรียบนะฮะ คือถ้าเข้าข้างล่างเมื่อกี้ได้กำไรไปแล้วนะฮะช้าไปนิดเดียวครับนี่ error ส่วนตัวครับ ไม่เป็นไรฮะรอก่อนรอมันหุบกลับมาก่อนนะฮะ ผมจะรอลงครับอันนี้ได้อยู่ครับลงไปเลยฮะ ได้ไหมครับอืมไม่น่าได้ครับไปไม้สามเลยดีกว่านะฮะสี่หกเก้าครับเนี่ยเสียนะครับอ่ะไปไม้สามครับ โอ้โหมันขนานเส้นเลยครับเดี๋ยวผมรอให้มันแบบหักหัวลงนิดนึงแล้วกันนะครับให้สีแดงมันห่างกับสีเขียวนี่เออสีฟ้านิดนึงนะครับสองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับเป็นไงน่าจะได้ฮะลงไปเลยครับนี่นะฮะเป็นไงคมไหม คมไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึงหนึ่งเรียบร้อยนะครับสี่วินแล้วครับพี่ครับอ่ะกลับไปไม้หนึ่งใหม่นะครับตอนนี้น่าจะได้อยู่นะผมลงอีกเลยนะฮะลงอีกตาหนึ่งเลยครับ แหมมันหุบเข้ามาแล้วครับ อ่ะพอลุ้นครับพอลุ้นครับ พอลุ้นครับเป็นไงครับแหมยังเสียอยู่นะฮะไปสองหนึ่งเจ็ดครับวินสุดท้ายครับอันนี้ได้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับพี่ครับเดี๋ยวผมรอแท่งถัดไปนะฮะจัดไปเลยครับ จบเลยหรือเปล่า จบเลยไหม พอลุ้นอึ๊บอ่าได้อยู่ครับเป็นไงครับจบแล้วนะครับห้าวินครับครับอ่าเพื่อนๆครับไปลองใช้นะฮะแต่ว่าแนะนำว่าบัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนแล้วกันนะครับ